สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่ที่แปลงข้าวอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งต้องบอกว่าแปลงเนี้ยเป็นแปลงที่ต้องบอกว่าน่าจะตายไปแล้วนะ ข้าวเนี่ย แต่ว่าได้ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของเรานั่นคือ My Super Plant แล้วก็ My Power Green Plus ที่สำคัญครับ เจ้าของของนาข้าวอยู่ข้างๆผมแล้ว ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกนาข้าวมา ผมว่าน่าจะมีประสบการณ์เยอะ แต่วันนี้ผมขออนุญาตสัมภาษณ์เป็นภาษาอีสานบ้านผมนะนะครับยังไงขออนุญาตทักทายก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
บอกชื่อก่อนพี่
ซื้อปลาจำปาเกตหอม
จำปาเกตหอม
จ้า
นายพิชัยเพียงธิดา
คุณพี่ ชื่ออะไรนะครับ
นายพิชัยเพียงธิดา
พ่อหน้าเขานี่แปลงนี่จักไรพ่อ
ตีไร
สีอะไร
สี่ไร
จ้า
ครับ
ปลูกเขามาจากปีละสองคนสามีภรรยานี่
ตั้งแต่พ่อแม่ให้มาพุ่นแล้ว
โอ้ พ่อแม่
ปาดมันบ่แม่นเป็น
สี่หกสิบเจ็ดสิบปีแล้วบ่
เคยปลูกมาอยู่กับเขามาตลอดนะ
จ้า
แม่ตลอดเลย
แล้วผมผมถามเนี่ย
ทีมหน้ามาได้ดิ
มา
<laughs> ปีนี่มันเกิดเหตุหยังคือหน้าเขามันคือ
แบ่งให้
เออ
บ่ได้ผล
หลอก
มันเกิดเหตุหยังพ่อ
หลอกนาดิน
ร่องนาดิน
ลอกหน้าดินไปขาย
แมน
เอา
เขาไม่ขายเขาขาย
เขาขาย
เออ
หลอกนาดิน
เขาแสดงว่าเขาลอกหน้าดินอาหารนี่
จ้า
เอาไป
หยังมัน
จ้า
ออกหมดเลยมันบ่
ไปเบิด
จ้า
แมน
และที่นี่เขานี่สิตายแล้ว
จ้า
แมน
ปรากฏผู้ใดมาแนะนำพ่อให้มาใส่สินค้าตัวนี้
จอนใกล้แขก
อ๋อน้องน้องจ้อนกับน้องแขก
จ้า
เออ
อ่าเราเราเอินเราเอินเขาว่าจ้อนกับแขกนะ
แล้ว
จ้าซื้อเรียนเลย
ผมถามเนี่ยผมถามเนี่ยพ่อ
เออ
เสื้อเขาบอกล่ะเขามาแนะนำเนี่ยเสื้อเขาบอก
เอากระเสื้อแล้วให้เขาสีพร้อม
สีพ่อแล้วเล่าสีเลยลุยอย่างเดียว
ลงทุนสี
โอ้
เนาะ
ฟรีให้พร้อม
แสดงว่าเขาลงทุนฉีดฟรีแต่
เออ
เออ
ว่าของนี่เขาซื้อมันวะ
เขาซื้อเขาซื้อ
แมน
ซื้อ
ปุ๋ยสองสอบ
เออ
โอ้ยมันจะมีใครวะฉีดให้ฟรีด้วย ขายด้วยมันบ่พ่อ
แมน
เอาไปลองเบิง
เออ
แสดงว่าเขาเป็นผู้หวังดี
เขาเขาสี
แมน
เขาก็เลยมาฉีดให้เฮา
เออผลงาน
จ้า
พ่อฉีดผมเห็นรูปพ่อแล้วนั่งแบบซึมๆว่าเขามันแดงแล้วมันจะตายเนาะพ่อ
เพื่อน
ตายตอนแรก
แม่
อ่ะผมถามเนี่ยเห็นเห็นพี่เอ่อแฟนนี่ก็บอกว่า พี่ว่าจังไดนะเขามันบ่รอดอยู่แล้ว
เขา เกิดเป็นตายแล้วแล้ว
บ่รอดแล้วแดง
แดงจนว่าลากสิตายแล้วพอดีจอนมาสี
มันตายหมดแล้วเนาะ ลูกขาน
ตายแน่นอน แสดงว่าพี่
จ้า
ตาย
พี่บอกแฟนพี่ว่าพ่อตายแน่นอน
จ้าตาย
ตาย
แปลงนี่
แน่นอนเลยเพราะว่าเหลืองไปหมดทงเลย
แล้วเราก็จะคอยว่าก็ตายแล้ว
เหลืองหมดทงเลย
อ่า
จ้ามันจนว่าสิตายแล้วเพิ่นก็เลยเอาอันไอ้ซุปเปอร์แพนเนี่ยมา
ตายเบิด ว่าเขาไม่รอดเลยเนี่ย
มาซูเปอร์แพนฉีด
ฉีดให้จ้า
ฉีดประมาณ ยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบลิตร
ลูกว่าฉีไทยลูกว่าฉีไทย
จ้า
อ่าเขาฉีดปั๊บ
เออ
หลังจากนั้นแล้วใส่ตัวนี้บ่
แมนสองสอบ
ตัวนี้เดียวนี่
ใส่นี่สองสอบเขามา
จ้า
แมน
ขายตัวนี้หนึ่งลิตร
จ้า
เออ
กับนี่สองสอบ
จ้า
เออ
หว่านให้ด้วย
จ้า
ให้มันฟื้น
ว่า อ่ามันเรียบร้อยเบิดเลยเล่าอะไรเบิดเลย
ผลปรากฏจักมือ พ่อจักมือจักมือ
จักมือที่ว่า
จังจังสิเห็นว่าเฮ้ยมันบ่ตายแล้ว
ว่า
ดี
ตัวนี้น้ำ
จ้า
เออตัวนี้เรา
ปรากฏว่าหลังจากนั้นมันเกิดหยังขึ้น
งามบักคักเลย
งามเลยนะแต่ว่ามันมันยังบ่ได้สูงเท่าไหร่แต่เชื่อว่ามันมันรอดแล้วรอดตายแล้ว
เออ จ้า จ้า
แม่นบ่
แม่น
แม่นเขาบ่ได้มาสูงหรอกเขามันเตี้ยเขาเตี้ย
และหลังจากนั้น ตอนนี้เขาเขาก็เริ่มเขาเตี้ยเนาะ
จ้า
เขากำลังออกร่วงนะตอนนี้เนาะ
อืม
จ้า
เขากำลังออกร่วงเป็นจะได้ประทับใจหลายบ่เห็นแนวนี้
ประทับใจอยู่แล้วทุกเที่ยมันบ่ได้ปานนี้เด้
ก็ซับใจเนาะ คือว่าโอ้ยว่าไม่กินแล้ว
ก็คือ
นี่ให้นี่ไม่กินเลยนี่
ว่าได้กินแน่นอนคือว่าตาย
ลูก
มานั่งเศร้าอยู่ตรงนี้เลยนะ
ลูกชายลูกว่าโอ้ยตายคนเก่าคนลุงคน
จ้า
ตายฮอดเงาเลยว่าที
เออ
โอ้แสดงว่าขายหนาดินนี่บ่ควรเลยนะ
แม่น
เนาะ
บ่ควรเลยเดียว
ขายดาดินออกไปเหมือนสารอาหารเขาว่าเอาไปหมดเลย
เอาไปหมดเลย
จ้า
เออ
ที่นี่บ่ต้องย่านเขาเอาสารอาหารมาให้มันใหม่
จ้า
อืม
กับเฮาเสริมตัวนี้
อืม
จบเลยมันพุ่งขึ้นมาแนวนี้เห็นจังใดก็ประทับใจมันบ่พอ
อืม
จ้า
แต่ก่อนผมถามเนี่ยเห็นมันสิตายแล้วเฮาก็บ่อยากมาเบิ่งมันเนาะ
แม่น โอ้บ่ใกล้
แม่นแล้วบ่เบิ่งเลย
หรือตน
เลยเดียว
บ่ใกล้เลย
อยากอายมัน
คู่มือนี่ก็ <laughs> อยากอายคนคนขับรถผ่านไปผ่านมาเลย
ไกลไปไกลมาบ่ได้กินดอกเขาเขาว่าอยู่
โอ้ยไอ้ไอ้หน้าเขาสองเท่านี่นะสิบ่ได้กินแน่นอน
มันจนว่าตาย จ้า
ไม่กินกินอะไรมันตายลงคนเราเนาะ
ของเพื่อนก็โต ตายเนาะ แต่หลังจากมันฟื้นขึ้นมาเป็นจังไดครับอยากมาเบิ่งบ่แนวนี่อยากอยากมาเบิ่งบ่
อยากมาเบิ่งแล้วรอทุกมื้อเลย
เบิ่งเอาเราทุกมือ
เนาะงั้นโอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูบรรยากาศชัดๆว่ามันสุดยอดมากๆกับนาข้าวที่จากตายแล้วมันฟื้นขึ้นมาและที่สำคัญเดี๋ยวปีหน้าผมเชื่อว่าพี่ทั้งสองท่านนี้ต้องใส่อีกแน่นอน
ใช่เนาะ
ใส่สินค้าเขาอีกแน่นอน
เออใช่
และผมขออวยพรให้ทั้งสองท่านนะขอให้สองท่านเลยประสบความสำเร็จในการปลูกข้าวใช้ผลิตภัณฑ์ของเฮา
จ้ะ
เติบโตมีข้าวขายมีกำไรทั้งสวนยางสวนอะไรที่ปลูกไว้นะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองขอบคุณมากครับขอบคุณ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
มากครับ ครับขอบคุณและสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
โอเคครับบ๊ายบาย